เก็บเลยจ้า มันง่อมแล้ว อุ๊ย เห็นบ่นั่น มันง่อมแล้วพี่น้อง โดนแรงไม่ได้เลยร่วงหมดเลย ยายอรจะไปเฮ็ดน้ำหวานจ้ะ เฮ็ดคือน้ำกระเจี๊ยบบ้านเฮาแม่จ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ อุ้ย หล่นหมดแล้ว หล่นหมดแล้ว ถืกแฮงก็บ่ได้ หล่นเบิดเลยจ้า เพิ่นง่อมคัก หน่วยใหญ่ๆ โอ้ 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 โอ้ย นี่ เดี๋ยวค่อยข้ามไปทางพุ้น นี่ นี่จ้า น้ำกุหลาบมึงเนี่ย หอมๆ เลยจ้านี่ เพิ่นร่วงเบิดละ นี่ มึงเนี่ยจุ่มนี่พี่น้อง เพิ่นง่อมคัก เฮ้ย เละเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่เมื่อวานติล่ะ ฝนตกใส่เราเมื่อวาน เละเบิด ฝนตกใส่เละหมดเลย นะ เละอันนี้ ยายอรก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ พี้มาเก็บทางพี้จ้ะ เบิ่งผักอีตู่กับแมงลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกเล็ง เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ โอ้ย พุ้น หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งแน่จ้า นี่ เก็บ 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 หน่วยใหญ่คักพี่น้องเอ้ย อุ๊ย อุ๊ย หล่น อย่าหล่น อย่าหล่น ง่อม ง่อมคัก เพิ่นง่อมคักติล่ะ อุ๊ย มันง่อมพี่น้องเอ้ย เต็มกระป๋องแล้วพี่น้อง กระป๋องมันน้อย เต็มกระป๋องแล้วค่ะ กระป๋องมันเล็กนะคะ จะไปเฮ็ดน้ำหวานจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำแข็งกินแซ่บคือหยังนี่ ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ แซ่บหลายจ้า เอ้ย หล่นอีกละ มันงอม มันยังทันได้สุก มันงอมหลายก็บ่เอา เหลือนี่นี่บัดทีนี้ เหลืออันนี้ สูงโพด ยายอ่อนก็เตี้ยหม้อต้อ